สวัสดีค่ะ มาแล้วกิจกรรมที่เจ็ดคราวนี้เจ็ดจริงๆแล้วมาคลิปที่แล้วพูดผิด หกเห็นเห็นบอกว่าเจ็ดบ้าบอ <laughs> คลิปนี้เจ็ดจริงๆแล้วค่ะ คือโจทย์ปัญหากับรูปสามเหลี่ยมคล้ายในภาคต่อนะคะ ภาคต่อจากหกนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนหลักการคิดการนำความรู้เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันมาใช้ในการแก้ปัญหาก่อน ประการแรกวิเคราะห์โจทย์นะคะ แล้ววาดออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่สัมพันธ์กันให้ได้ ก็คือมโนตามโจทย์ให้ได้นั่นเอง ข้อสอง จัดการตั้งรูปให้มันอยู่ในทิศทางเดียวกัน ทางแบบน้อยกลางมากแบบที่เราเรียนผ่านๆมานะคะ กรณีที่รูปยากก็ตั้งซะ ถ้ารูปง่ายสามารถมองได้ก็จัดไป ข้อสาม ก็คือเขียนอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันของแต่ละคู่นะคะ จากรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นนะคะแล้วข้อสี่ก็จับคู่มาพิจารณาหาคำตอบโดยการคูณไขว้นั่นเอง สุดท้ายกลับไปดูคำถามอีกรอบก่อนที่จะตอบนะคะ เพื่อตอกย้ำความมั่นใจของเรานะคะ โอเคนะ ตามนี้ อ้าว คราวนี้มาดูตัวอย่างกิจกรรมที่ สี่จุดเจ็ด นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า บนพื้นราบในแนวระดับเดียวกัน กระจกวางหงายอยู่บนพื้น มโนตามนะคะ เด็กชายผู้หนึ่งมองไปที่กระจกเงา ซึ่งสะท้อนให้เห็นยอดเสาธง ซึ่งตั้งในแนวดิ่ง ถ้าในตาของเขาอยู่สูงจากพื้น สี่ ฟุต และจุดที่เขายืนห่างจากจุดที่เขาเห็นภาพในกระจกเงานั้นเป็นระยะ สาม ฟุต และจุดของภาพก็ห่างจากโคนเสาธงอีก สิบห้า เมตร จงหาว่าเสาธงสูงกี่เมตร อ้าว มโนไปแล้ว คราวนี้เรามาวาดรูปกัน บนพื้นราบในแนวระดับเดียวกัน นี่กระจกวางอยู่ ฟึบ กระจกมาแล้วนะ เห็นไหม สีส้มๆนะคะ เปิดให้ดูนี่ไง กระจกสีส้มๆตรงเลเซอร์นะคะ จากนั้น ดีเด็กชายคนหนึ่งมองไปที่กระจกเงา นี่เด็กคนนี้มาแล้ว มองไปที่กระจกเงา ฟึบ ก็สะท้อนเห็นยอดเสาธงในกระจกเงานั้นพอดี เสาเสาธงอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็สะท้อนยอดเสาธงก็ตรงเห็นในกระจกพอดีนะคะ แล้วเขาบอกว่าถ้าในตาของเขาสูงจากพื้น สี่ ฟุต ก็แสดงว่า ความสูงระดับสายตาจากพื้นถึงตรงตาพอดีเนี่ยสี่ฟุตนะคะ และจุดที่เขายืนก็ห่างจากกระจกเงาสามฟุตนะคะ และจุดของภาพห่างจากโคนเสาธงก็คือจากกระจกเงาถึงโคนเสาธงนั้นอีกสิบห้าเมตร จงหาว่าเสาธงสูงกี่เมตร เสาธงตรงนี้นะสูงกี่เมตรก็ใส่ไปสิเรายังไม่รู้ก็เขาให้หาก็คือ x เมตรใช่ไหมคะ จากนั้นเอาไปตั้งรูปตั้งออกมาแล้ว รูปใหญ่เหมือนเดิมเลย รูปเล็กแค่พลิกใช่ไหมคะ พลิกซ้ายพลิกขวา พลิกซ้ายพลิกขวาเท่านั้นเอง จากนั้นไปคำนวณต่อ เอาคู่อัตราส่วนคู่แรก สิบห้า ต่อ สาม ใช่ไหมคะ สิบห้า ต่อ สาม คู่ที่สองคือ x ต่อ สี่ x ต่อ สี่ จะเอา x ไว้ข้างซ้ายก็ได้นะ ความจริงครูก็จะเขียน x ไว้ข้างซ้ายตลอด แต่วันนี้เผลออะไรไม่รู้ <laughs> เอาน้อยมาก่อน แต่ก็ไม่เป็นไร จากนั้นเรามาไขว้กัน นี่ไง เอาคู่ พี เอ็กซ์ ก่อนได้ สาม คูณอยู่กับ x หรือ x คูณกับ สาม ก็ได้นะคะ สาม คูณอยู่กับ x อ้าว อีกคู่หนึ่ง สิบห้า คูณกับ พี่ สี่ จากนั้นเราจะหาค่า x เราก็ต้องกำจัดพี่ สาม พี่ สาม คูณอยู่กับ x กำจัดก็ต้องหาร สาม ทั้งสองข้างใช่ไหมคะ ฝั่งนี้หารไปแล้วก็จะหมดเหลือ หนึ่ง ฝั่งนู้นก็จะกลายเป็น สิบห้า คูณอยู่กับพี่ สี่ พี่ สาม ก็ย้ายมาหาร อ้าว กำจัดจุดอ่อน แม่ สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า ได้ละ พี่ x เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ เหลือ ห้า คูณ สี่ ใช่ไหมคะ เหลือนะ เหลือ เหลือตรงนี้ เลเซอร์ไม่มา เหลือ ห้า คูณกับ สี่ ก็จะเป็น หา สี่ ยี่สิบ ฟึบ ได้แล้ว x เท่ากับ ยี่สิบ อ้าว คราวนี้ย้อนกลับไปดูคำถามใหม่ เขาบอกว่าก่อนตอบให้ดูคำถาม ให้หาว่าเสาธงสูงกี่เมตร ไปดูที่รูปซิเสาธง นี่ใช่ไหมคะ เสาแดงๆเนี่ย เพราะฉะนั้น x มันอยู่เต็มตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้น x เราสามารถเอามาตอบได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าเสาธงต้นนี้สูง ยี่สิบ เมตร อ้าว ตอบได้ ยี่สิบ เมตร นั่นเอง โอเคนะ จบปิ๊งสวยงาม ตามนี้นะคะ ไปได้เลย ไปได้เลย วันนี้มีตัวอย่างเดียวเท่านั้น เพราะมันเป็นโจทย์ปัญหาครั้งที่แล้วมันเป็นแบบเป็นตัวแค่ตัวแปรเฉยๆ คราวนี้เริ่มมีโจทย์ให้จินตนาการตาม คราวนี้ไปจินตนาการต่อใน worksheet เลยนะคะ จัดไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปที่เท่าไหร่ แปด เนาะ โอเค เจอกันนะคะ บ๊ายบาย